สวัสดีเพื่อนๆ สัญญาณเน็ตเราไม่ได้เรื่องแล้ว เราเลยต้องอัดวิดีโอแทนแล้ว การไลฟ์สดก็มีปัญหาเรื่องสัญญาณนะคะ บางทีทำให้ ไม่สามารถเปิดการมองเห็นได้ เพราะว่าสัญญาณเน็ตไม่ดี นี่วันนี้เรามาหาเห็ดที่เดิมนะคะ ซ้ำรอยเดิม เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้เดินมาหานะ อึบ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 ขุดก็ขุดโคนๆนะคะแต่แท้ เห็นไหมเอ่ยลากอย่างยาวเลย น้องน้องน่ารัก น้องน่ารัก ตาเด อันนี้คือเห็ดโคนหัวแดงนะคะ อึดอึดอึดทะเด อย่างเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่อธิบายไปตอนที่ไลฟ์สดนะคะว่าสปอร์ของเขาอะค่ะ ก็จะฝังตัวอยู่ในรังปลวกข้างในนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นจอมปลวก ที่เป็นรัง สีแดงๆอะค่ะ ข้างใน แล้วถ้าได้ความชื้น ที่ พอดี ความร้อน อบอ้าวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเกิดมา จะงอก เห็ดโคนแดงเอ้ยหัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่ากับเห็ดโคนขาวอย่างเมื่อวานเนี้ยนะคะ นี่ก็ ผู้ช่วย เฮ้ยลบ ดัง เดี๋ยวตีตีก็เจ็บอีก แล้วเขาก็จะมาขยันช่วยยำนะคะ แล้วเราก็หนุนตรงนู้นอีก จะ มาสามารถมาหาได้อีกประมาณ 2-3 รอบนะคะ เห็ดโคนที่แถวแถวทางเนี้ยนะคะ ไม่รู้ที่ทางอื่นนี่จะคล้ายๆกันหรือเปล่า อย่างน้อยก็พอได้กินอีกสัก เมื่อวานได้ไปเกือบกิโล วันนี้ก็น่าจะได้อีกสักถ้วยนึง อึบอึบเฮ้ย มันขึ้นจริงๆด้วย นี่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 เห็นไหมว้ายหัก ทำไมต้องตกใจ ทำไมต้องตกใจเสียงดัง ก็ค่อยๆหาไปนะคะ พอดีเลย ได้เก็บชั่วโมง การไลฟ์สดไปด้วยเลย เพราะว่า 60,000 นาที ก็จะเท่ากับ 1,000 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมง ถ้าเราเก็บวันละ3 ชั่วโมง มันก็จะเท่ากับ 11 เดือน เพื่อนๆก็อย่าเบื่อกันนะคะ ดูกันไปหน่อย มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง บันเทิงบ้าง โอ้ อันนี้กำลังบานแล้ว อันนี้กำลังบานแล้ว โอ้ ไอที่เราเหยียบไปนี่สงสัยจะมีแบบมีเหยียบบ้างแหละ ไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นสปอร์ของปีหน้า ให้มันมีเชื้อของปีหน้าไป น้อง เฮ้ย นั่นไม่อยู่ใต้ดินอีกนะเนี่ย ต้องค่อยๆนะคะเบาๆมือหน่อย แต่โดยนั่นแล้วตรงเนี้ยใบไม้อะสะสมอยู่แล้วค่ะ ดินก็ค่อนข้างร่วนซุยเนี่ยแต่ใบไม้ ใบไม้ เวลาขุดเราก็จะขุดห่างๆโคนหน่อยนะคะเพื่อให้ รากของเขาเนี่ย ขึ้นมาเห็นปะ อึดอึด อึด เพื่อนๆดูสิดูสิดูสิดูรากน้อง นั่นขาดมือหนัก มือหนักก็ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆมันก็จะ ออกมาให้เรากินเถอะ ออกมาให้เรากินเถอะ ที่ชอบเพราะว่าปีหนึ่งเขาจะ เนี่ยมีให้ รอบหนึ่ง มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันใบไม้หรือมันใบเห็ด ตอนนี้นะคะเราเจอปัญหาอีกอย่างคือ memory เต็มตลอดเลย <laughs> อัดแต่คลิป เลียวเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ โอเค อึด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 โชโชโช เว้ย ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา แน่นอะไรล่ะเนี่ยโอ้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 ย ขึ้นมาเถอะจ้าขอกินหน่อย ขอกินหน่อยขอกินหน่อยโอ้ หัว น้องอ้วน น้องอ้วนมากเลย แต่เด้น้องอ้วนมากเลยดูสิ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาไปล้างนะคะบางทีก็ใช้ แปรงสีฟัน แช่น้ำไปสักแป๊บนึงแล้วก็เอาแปรงสีฟันค่อยๆถู หรือเอามีดเกาๆอะค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอามีดเกาๆก่อนแล้วก็ ขัดเขาอีกนิดหน่อยเพราะว่าขี้ดิน นี่อุ้ยมีตรงนั้นอีกเห็นไหมคะมีอีกหัวหนึ่ง ดูน้องบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว อุ้ยขาด ลากไม่ออกมาด้วยไม่เป็นไร จริงจังเดี๋ยวตีนะไป นะคะหัวเขาก็จะเล็กๆเห็นปะ นี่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  เอานี้ก่อน ขึ้นมาแล้ว น้องลากขาดอีกแล้ว ออกมาก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ โอ้ โอ้น้องอ้วนกลมมากเลยค่ะ ดูน้องดูน้อง เห็นไหม น้องอ้วนกลมมากเลย นี่ก็น้องโอ้เล็กมากเลย หลุดออกมาแล้วอะไม่งั้นก็จะปล่อยไว้ก่อน มีอีกไหมเอ่ยฮัลโหลอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนกันอีกออกมาเร็วๆ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน มีอีกไหมเอ่ยนี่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  ตรงนี้นะคะว้ายนี่ไง เห็นไหมเอ่ย อุ๊ย เราคิดว่านะ ถ้ำเพชรถ้ำทองต้องเยอะแน่ๆเลยเนี่ย ตาเด้ น้อง น้องอ้วนมากเลย เมื่อวานเราว่าจะผัดกะเพราเราก็ยังไม่ได้กินนะคะเพื่อนๆ อุตส่าห์โม้ไว้ เพราะว่า แม่แกจะเก็บไว้ให้น้องสาว ปรากฏว่า ก็เลยยังไม่ได้ทำ ตรงไหนอีกนะ โอ้โห ตรงนี้อีกเพื่อนๆ โอ้ มือเราแรงไปอ่ะ นี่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 น้อง เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เขาก็จะเกิดการสะสมของใบไม้ด้วย โอ้นี่หัวหัก มือหนักไปหน่อย อึดอึดอึดขึ้นมาเถอะ นี่ ก็จะขี้เหร่เล็กน้อย มันก็จะขี้เหร่บ้างอะไรบ้าง เนี่ย ความตุยของดิน มันก็เลยแบบ นี่เรายังไม่ได้ใช้ไม้แงะเลยเนี่ย นี่ สามดอก สามดอก เห็นไหมเอ่ย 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 ดูที่อยู่ตรงไหนอีก อัดไปเลยสักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ นี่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 เพื่อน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 ดูสิ มันอยู่ตรงนี้ด้วย อุ๊ย อุ๊ย ใช้นี่ดีกว่า อะ ขาดรากขาดแน่เลย นั่นไง ว่าแล้ว อ้วนกลม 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 วิธีหาก็คือค่อยๆเขี่ยใบไม้ออกนะคะ แต่ควรจะเขี่ยเบาๆ แต่เราอะ เป็นคนเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไปหมด ไม่มีเหลือความเรียบร้อย ไปไหนอะ ดูก่อนนะ ตั้งแต่ทำรีวนี่ แม่ก็บอกว่ามีอาการแปลกๆกันไปหมดแล้ว <laughs> คุยคนเดียวกันเป็นแถบๆ บอกไม่ใช่ หนูอัดวิดีโอคุยกับเพื่อนๆที่เขามาดูเปิดเจอดูทีหลัง ยังไม่ต้องกินยานะคะคุณแม่อย่างเงี้ย <laughs> แต่บอกว่าอย่างนั้น เราก็จะคุยๆนะคะ ค่อยๆคุยๆนะคะเพียงเจออีก เจออีก เจออีก ไม่เจอแล้ว อ้าว ไม่ทัน อ๋อ ไม่ใช่ น้องไปแล้วค่ะ หัวน้องไปแล้ว ว้าย ว้าย บางทีเราก็จะเจอ เอาไว้ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้างอกเยอะๆนะ นี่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  ว้ายหัวขาดมือหนักไปหน่อย โอ้โหใบไม้ทับถมจริงเลยค่ะ ใบไม้ทับถม เดี๋ยวหยุดแป๊บ นี่มีตรงนี้อีก มีตรงนี้อีกนะคะค่อยๆค่อยๆนี่ไงเป็นปุ่มๆ เห็นไหมเห็นไหม นี่ หลุดมาเลย นี่ไม่น่าอ่ะทิ้งไป อึด เห็นปะ ถ้าดินร่วนๆนะคะบางทีก็ดึงเขาขึ้นมาได้เลย นี่ ลากขาด น้องน้อย น้องตัวน้อย อันนี้น้องตัวน้อย เห็นไหมตรงนี้นี่เป็นปุ่ม นิ้วก็อาจจะแบบขี้โคลนขี้โคลนขี้ดินหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรล้างได้ ล้างน้ำได้ อึ๊บ วาง ไว้ เห็นไหม โอ้ย มันยั่วลงไปข้างล่างเลยอะ นี่ น้อง ไว้อันนี้ขี้เหร่ไม่เอา วายขี้เหร่ไม่เอา ก่อน จริงๆอยาก ขุดให้เห็นจอมปลวกจังเลยเนี่ยเพื่อนๆคนที่ ไม่เคยเห็นรังเขาจะได้ นี่นะคะ เห็นปะ นี่คือจอมปลวกที่สปอร์ของ โอ้ เห็นไหมคะนี่ ก็คือรังจอมปลวกที่สปอร์เขาไปเกาะนะคะเมื่อความชื้น ได้ความร้อนได้เขาก็จะงอกมาจากข้างในเนี้ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย อีกนิดนึงเนาะขออีกหน่อยนะคุณซ่อมเอาเองนะคะคุณปวก ฟึบ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวปวกนะคะ ตัวปวก นี่ก็จะเป็นจาวปวกขออีกหน่อยนะ ขอเปิดอีกหน่อย คุณต้อมกันเอาเองนะ เราขอเปิดหน่อย นี่นะคะเห็นไหมนี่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 เห็ดกำลังขึ้นเห็นไหม เห็ดตรงนี้โอ้ยมีนิ้วก็ดำปิดปีเลยอะชี้แบบดำๆนี่แหละตรงไหนเนาะนี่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 เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยนั่นคือสปอร์เห็ดและตัวเห็ดที่กำลังขึ้นนะคะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราทำคลิปเรียวสั้นๆถ่ายอีกทีนึง อันนี้ขอเก็บชั่วโมงไว้ก่อน ถ่ายเรียวถ่ายวิดีโอ เขาเรียกอะไรนะไลฟ์สด ถ่ายทอดสดไม่ได้เพราะว่าสัญญาณเน็ตเราไม่ดีนี่ก็คือปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาอีกหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปเดียวทีเดียว ร้องใหญ่เลย ตองแนงตองแนง ฮัลโหล น้องอยู่ไหน น้องอยู่กันตรงไหน น้องออกมาให้กินก่อน นู่นเมื่อวานบานแล้วนะคะ เห็นปะ โอ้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  นี่ นี่น้อง อาย อาย ขนาดนี่ค่ะ ตรงนี้ซอกนี้ก็ยังมี แต่เราจะแซะได้ไหมเนี่ย เพื่อนๆ เราจะแซะได้ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวยุติการถ่ายก่อนนะ เดี๋ยวซอเอาตรงนี้ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย